สวัสดีครับ กับผมนายวัชรพงษ์คำล่านายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ตามที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย เป็นหน่วยงานสาธารณสุขที่สำคัญในระดับพื้นที่ มีบทบาทสำคัญในการกำกับดูแล ประเมินผล และสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่จังหวัด เพื่อให้เป็นการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยทรัพยากรมนุษย์เป็นกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนงานด้านต่างๆ ดังนั้นการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร รวมถึงสมรรถนะในการพัฒนางาน พัฒนาวิชาการ นวัตกรรม พัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และพัฒนากระบวนการสร้างสุขในองค์กร จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ โดยกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดกลยุทธ์ในการบริหารทรัพยากรบุคคล มุ่งเน้น 3 ประเด็นใหญ่ประกอบไปด้วย 1. การบริหารจัดการกำลังคน 2. บุคลากรมีความพร้อมรองรับการเข้าสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น และ 3. องค์กรแห่งความสุข ซึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ใช้กลยุทธ์ในการดำเนินการที่ผ่านมาโดยยึดโยงกับกลยุทธ์ในระดับกระทรวงเสมอมา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคน และกำหนดแนวทางการเรียนรู้ ตามหลักการพัฒนาบุคลากรด้วยโมเดล 70 20 และ 10 โดย 70% เกิดจากประสบการณ์การทำงาน และการคิดแก้ไขปัญหามาจากการลงมือทำได้ทดลองทำผ่านจากประสบการณ์จริง จากการทำงานจริงที่ได้มีโอกาสเรียนรู้และศึกษางานประจำวัน อาจมาจากการได้รับการมอบหมายงานใหม่ๆ หรือโครงการใหม่ๆ จากผู้บังคับบัญชาทำให้ต้องเรียนรู้และฝึกทักษะหลายๆ อย่าง เพื่อให้งานประสบความสำเร็จ 20% เกิดจากการได้รับข้อมูลย้อนกลับจากพี่เลี้ยงหรือโค้ช โดยกระบวนการ coaching การได้รับ feedback จากผู้บังคับบัญชา หรือจากบุคคลที่เกี่ยวข้องในการทำงาน ในบางครั้งก็สามารถใช้การประชุมทีม เพื่อที่จะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันในทีมงาน ซึ่งวิธีเหล่านี้เป็นการเรียนรู้จากบุคคลอื่นๆรอบข้าง ส่วน 10% สุดท้าย คือการเรียนรู้จากการฝึกอบรม เพื่อเพิ่มพูนความรู้ทักษะและทัศนคติหรือพฤติกรรมที่ควรมีในการทำงาน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ได้ดำเนินการจัดทำโครงการ อุดมปัญญา หรือ HRD Cr E-Learning เป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาองค์ความรู้ และใช้เป็นช่องทางในการเผยแพร่องค์ความรู้ดังกล่าว เพื่อให้การปฏิบัติงานตอบสนองต่อบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างทันท่วงที เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สั่งสมความรู้ การใช้ความรู้ต่อยอดความรู้ และขยายความรู้ สร้างสังคมอุดมปัญญาให้เกิดขึ้น โดยกลุ่มเป้าหมายคือบุคลากรในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ทั้งในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย โรงพยาบาลชุมชน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัด กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการอุดมปัญญา หรือ HRD CR E-Learning จะมีส่วนช่วยในการพัฒนาความรู้ความสามารถและทักษะ รวมถึงเป็นแรงบันดาลใจให้บุคลากรในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพการปฏิบัติงานต่อไปครับ